และวันที่2นะครับ ส่งกำลังใจรวมพลังแผ่นดินจากแนวหลังสู่แนวหน้าวันที่2สิงหาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาหรือ 3 ทุ่มณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ก็เรามีภารกิจ นะ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ นะครับไหวไม่ไหวครับ ไหวนะครับ แต่ว่าเราไปทำกิจกรรมทำความดีนะครับเราไปให้กำลังใจพี่ๆทหารกล้าของเราทุกเหล่าทัพ นะครับและ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพี่ๆตำรวจ นะครับ ที่ปกป้องอธิปไตย ของประเทศอยู่ในขณะนี้และส่งกำลังใจนะครับรวมพลังของคนไทยทั้งประเทศที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันที่2สิงหาคม นะครับ 2568 เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 3 ทุ่มหรือว่าพ่อแม่พี่น้องมาตั้งแต่ 9 โมงเลย นะครับมาถึงเพราะว่าต้องมาจับจองที่นั่งกันใช่ไหมฮะแต่ต้องมาเร็วหน่อยนะใครอยู่ติดขอบเวทีต้องมาเร็วนะครับมาร่วมกันแสดงพลังนะครับมาร่วมกันแสดงพลังและให้กำลังใจ นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ แนวเขตแดนไทยกัมพูชานะครับและพี่ๆทหารกล้าของเราที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยทั้งพี่ๆตำรวจและก็พี่ๆทหารและ นะครับหน่วยงานต่างๆที่เขากำลังทำกันอยู่ใช่ไหมฮะมี จิตอาสานะครับวันนี้คนไทยนี่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับถึงจะมีการปะทะเกิด ระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่ครัวพระราชทานไปถึงเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละฮะ เป็นสิ่งที่ คนไทยทุกคน นะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์และก็พระองค์ท่านนะครับก็ ส่งกำลังใจให้กับประชาชนทุกท่านที่ทำหน้าที่นะครับหรืออยู่ที่ ศูนย์อพยพต่างๆ อยู่ที่เขตแดนของประเทศ นะครับและส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารกล้านะครับเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศ พี่ๆตำรวจ นะครับ นี่ครับวันนี้เรามีแต่ประชาชนกับ พี่ๆทหารพี่ๆตำรวจแล้วใช่ไหมครับ เพราะเราหวังพึ่งรัฐบาลนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ นะฮะ รัฐบาล นะครับก่อนที่จะเข้ารัฐบาลแวะไปที่พ่อของนายกรัฐมนตรีที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ไปหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนวันนี้เดินทางไปที่อุบลราชธานี ถูกต้องไหมฮะ เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของทักษิณชินวัตร ไปถึง มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนถามว่า เป็นเพื่อนกับฮุนเซนเนี่ยแล้วทำไมไม่บอกฮุนเซน ว่า ยิงมาที่ประเทศไทยทำไม ถูกต้องไหมฮะ เห็นว่าเป็นเพื่อนรักกัน ทักษิณก็ผัดอย่างเดียวเลยไม่ควังใครจะด่ากูหน้าด้านอย่างว่ากูหน้าด้านไว้ก่อนนะฮะผัดอย่างเดียว นะครับ ถามคำถามของผมนะผมอาจจะ เหมือนกับพ่อแม่พี่น้อง ถามทักษิณว่าไปเพื่ออะไร ไปทำไม เหมือนกับที่พิธาถามว่ามีทหารไว้ทำไมผมก็เลยเอาคำพูดของพิธามาดัดแปลงนิดหน่อยถามทักษิณว่าไปทำไม ไปเพื่ออะไร เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เพราะไม่ใช่ทักษิณชินวัตรเหรอ กับสมเด็จฮุนเซนเหรอที่ลากประเทศเป็นตัวประกันลากกัมพูชามาเป็นตัวประกันประเทศกัมพูชาประเทศไทย ทำให้ทหารต้องมาปะทะกันเพราะ ผลประโยชน์ของตระกูล ทักษิณชินวัตรกับตระกูลสมเด็จฮุนเซนใช่หรือเปล่า นะครับยังมีหน้าไปอีกเหรอ พวกคุณไม่มีจิตสำนึกแม้แต่น้อยเลยที่จะรักประเทศนี้ นะครับที่ข้าอย่างภูมิธรรมเวชยชัยก็เช่นกัน นะครับ หยุดพูดหยุดให้สัมภาษณ์ได้แล้วพอแล้ว นะครับ เพราะ คุณสัมภาษณ์ทีไรไม่เป็นผลดีต่อประเทศชาติเลยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะคุณรับนโยบายจากทักษิณมาพูดทั้งนั้น แล้วทักษิณเป็นตัวต้นเหตุให้เกิดการปะทะกันระหว่างไทยกับกัมพูชาถูกต้องไหมครับ พวกคุณนี่สันดาน นะฮะ ไม่ค่อยดี <laughs> จะว่ายังไงดีเขาบอกว่าห้าม ใช้พูดหยาบ นะ พวกคุณ สันดานจันไรจริงๆ ผมนึกไปนี่ต้องคิดไปว่าจะใช้คำอะไรดีเขาไม่ให้พูดคำหยาบ ที่จริงนี่อยากพูดคำหยาบนะ กับพวกนี้ นะครับ จริงๆแล้ว ผมนี่นะ เหมือนทุกคนแหละผมว่า ผมพูดอะไรไม่ออกนะ ผมเห็นการกระทำของรัฐบาลนี้ แม้แต่รัฐมนตรีต่างประเทศ คุณมาริศ เสงี่ยมพงษ์ เดินทางไปที่อเมริกาไปประชุมสหประชาชาติแล้วเนี่ย UN แล้วเนี่ย คุณกลับมา เพื่อ มารับนโยบายทักษิณและบินกลับเหรอ ทำไมคุณไม่แจกแจง ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะกลับมาใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มอบให้กับทูตไปชี้แจง นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นะเพราะ UN สหประชาชาติเขาไม่รับ หนังสือที่ ฮุนมันเน็ตส่งไปที่ UN นะครับ ถือว่า หลายๆประเทศออกมานะครับ ออกแถลงข่าว บอกว่ากัมพูชายิงไทยก่อน ไทยต้องปกป้องอธิปไตย นะครับ เขาจะทำให้ไทยเนี่ย เข้าสู่ศาลโลก นี่ คนที่คิด ผมบอกได้เลยไม่ใช่สมเด็จฮุนเซน ไส้ศึกเมืองไทยนี่แหละ ที่วางแผนกัน วันนี้ สมัชชาคนจนออกมาให้สร้างสันติภาพสร้างสันติภาพพ่อมึงอะ เขากำลังยิงประเทศไทยอยู่เนี่ยมึงจะสันติภาพพ่อมึงอะ ก็ไม่ว่ากัน ประเด็นนี้ทุกคนรู้ดีมาจากใครก็มาจากรัฐบาลนั่นแหละ รัฐบาลมาบอกว่า คณะ รั้วแผ่นดิน หยุดยาวๆเถอะอย่าชุมนุม เราไม่ได้ชุมนุมวันที่2นี้แต่เราทุกคนคนไทยออกมาแสดงพลังส่งใจไปให้กับทหารกล้าของเรา ถูกต้องไหมฮะ มึงเนี่ย ถ้าเป็นโฆษกรัฐบาลเนี่ยมึงช่วยหยุดได้ไหม หยุดหน่อยเพราะปากพวกมึงแต่ละคนที่พูดออกมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นผลดีกับประเทศไทยเลยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง มึงแตะตัดขากองทัพมาโดยตลอด ถึงได้เกิดเรื่องวันนี้เนี่ยเพราะมึงรับอะไรมามึงรับคำสั่งจากทักษิณชินวัตรมา พวกมึงหยุดกันได้แล้วนะครับ วันนี้เห็นไหมประชาชนเสียชีวิต เด็กก็เสียชีวิต เพราะการกระทำของพวกมึงทั้งนั้น ถูกต้องไหมฮะ ทหารเสียชีวิตไป5 นาย เพราะฝีมือของพวกมึงทั้งนั้น มึงยังกล้าที่ออกมาพูดกันอยู่อีกเหรอ มึงไม่รู้บ้างเหรอพวกมึงไม่มีจิตสำนึกกันบ้างเหรอ มึงช่วยหยุดกันที หยุดแล้วไม่พอมึงช่วยออกไปจากเป็นรัฐบาลสักทีหนึ่งวันนี้ทหารกับประชาชนเนี่ยเขาจับมือกันแน่นแฟ้นแล้วเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศใช่ไหมครับเขาไม่ได้จับมือกับพวกมึงเพราะอะไรเพราะมึงจำคำพูดของอุ้งอิงแพทองธารได้ไหมอังเคิลจะเอาอะไรบอกอิงอิงจัดให้ทุกอย่างแม่ทัพภาคที่สองไม่ใช่เป็นฝ่ายเดียวกับเราถูกต้องไหมฮะแล้วเราจะไว้วางใจกับพวกที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลได้หรือที่อยู่ในครม.ได้หรือเพราะมันเป็นพวกอุ้งอิงแพทองธารทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องแล้วทักษิณเป็นอะไรกับฮุนเซนเป็นเพื่อนกันเพื่อนเนี่ยถ้ามาพูดผล